สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะใน รายวิชา คณิตศาสตร์นะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ วันนี้ <coughs> เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหา นะคะการบวก นะซึ่งการบวกเนี่ย บวกลบคูณหารเนี่ยเป็นพื้นฐาน นะคะถ้านักเรียนจำได้ครูเคยให้ใบงานไปแล้วนะคะเรื่องการบวกการลบการคูณการหาร นะคะในช่วง ต้นๆของปีการศึกษานะคะก่อนที่เราจะเรียน ในรูปแบบของวิดีโอนะคะ ทีนี้ เราครูจะไม่ย้อนไปถึง <coughs> ว่านักเรียนจะบวกยังไงเนาะจะไม่ย้อนไปนะคะเพราะว่านักเรียนน่าจะผ่านการบวกมาพอสมควรแล้วนะคะแต่ทีนี้ครูจะทบทวน วัตถุประสงค์คร่าวๆให้นักเรียนได้ รู้นะคะแล้วก็เป็นการรื้อฟื้นนะคะการบวกนะคะคือการที่ทำให้จำนวนเพิ่มขึ้น นะคะเพิ่มขึ้น บวกในที่นี้คือเพิ่มจากเดิมนะคะเพราะฉะนั้นการบวกเนี่ย จะต้องมีตั้งแต่จำนวน2จำนวนเป็นต้นไป นะคะการบวกอาจจะมี2จำนวน3จำนวน4จำนวน5จำนวน6จำนวนก็ได้ นะคะแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการบวกตัวเลข2จำนวนนะคะ ทีนี้ การบวกเนี่ย นะคะมีทั้งแบบมีทด มีการทด และไม่มีการทด นะเป็นยังไงมีการทดและไม่มีการทด มีการทดคือ ผลบวกของหลัก นะคะของหลักจำนวนของหลัก มากกว่า10เราจะต้องทดในหลักต่อไป นะคะอันนี้คือมีการทดแต่ถ้าไม่มีการทดก็คือ ไม่เกิน10ก็คือตั้งแต่0ถึง9นะคะอันนี้จะไม่มีการทด ทีนี้มาดูคีย์สำคัญของการบวกนะคะเดี๋ยวครูจะให้ดูให้ชัดเจนนะคะ ว่าเราใช้คีย์สำคัญของการบวกใช้ยังไง นะคะ คีย์ของมัน คืออะไรถ้าในโจทย์เจอคำว่า ทั้งหมด นะคะเจอคำว่ารวม หรือ อะไร สิ่งที่ต้องการรู้มีค่ามาก นะคะก่อนที่เราจะมารู้ว่าเราจะวิเคราะห์โจทย์ยังไงจะทำยังไงให้มันเป็นการบวก นะ ถ้าในโจทย์เจอคำว่าทั้งหมดแน่นอน ทำวิธีบวกแน่นอน เจอคำว่ารวม ก็ทำวิธี บวก หรือสิ่งที่ต้องการรู้มีค่ามาก เราจะรู้ได้ไงล่ะคะว่าสิ่งที่การรู้มีค่ามากเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน ปึ๊บ มาดูอันนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไร คือ โจทย์ที่แสดงถึงจำนวน ถ้ามีจำนวนเนี่ยคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แน่นอนนะคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการรู้คืออะไร ถามถึงอะไร นะในโจทย์ของเราเนี่ยถามถึงอะไรนั่นคือสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้นะคะ เห็นได้ไหมครูบอกแล้วสิ่งที่ต้องการรู้มีค่ามาก อันนี้แหละคือตัววิเคราะห์ว่าเราจะทำวิธีการบวก หรือวิธีการลบ หรือวิธีการคูณ หรือวิธีการหารนะคะ วิธีคิด มันเป็นไงล่ะไอ้ที่ต้องการรู้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถ้าเพิ่มขึ้นทำวิธี บวก ถ้าลดลงทำวิธี ลบ นะคะ อันนี้คือวิธีการคิด อันสุดท้ายคือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือเอาจำนวนมาบวกจำนวน แล้วก็เท่ากับ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนี่คืออะไรนักเรียนเคยสงสัยไหมคะ เคยไหม น่าจะเคยสงสัยเนาะ แต่ว่าคืออะไรว่า ไม่แน่ใจนะคะ เอามาดูมันคืออะไรมาดู สี่เหลี่ยมนี่คือ อะไรคะ คือสิ่งที่เขา อยากจะรู้ต้องการรู้ นะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้ นะคะ ว่าคำตอบของมันคืออะไร นะ หรือจำนวนที่ไม่ทราบค่า ตอนนี้เรายังไม่ทราบค่า แต่เราเอาจำนวน มาบวกจำนวนได้เท่ากับ สิ่งที่ทราบค่า นะคะ ทีนี้มาดูลองมาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหานะคะ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแบบไม่มีตัวทด นะไม่มีตัวทด เมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าการบวกมีตัวทดและไม่มีตัว ทดนะคะ มาดูกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะครู หาปากกาก่อน นักเรียนจะได้มีความชัดเจนขึ้นนะคะ มาดูอันที่หนึ่ง มาดูอันที่หนึ่ง นะคะ โจทย์อ่านว่า วิษณุมีเงินในธนาคาร 2,341 บาท ต่อมาเขาฝากเพิ่มอีก 3,000 โทษค่ะ 4,325 บาท วิษณุมีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท นะคะ เมื่อกี้เรามาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากัน อันแรกคือสิ่งที่ โจทย์กำหนดให้นะคะ คืออะไร ครูบอกแล้วว่ามันคือจำนวน มีกี่จำนวนคะ 2 จำนวน เพราะฉะนั้นก้อนนี้ คือจำนวนที่ 1 นะคะ ต่อมาเขาฝากเงินเพิ่มอีก 4,325 บาท เป็นจำนวนที่ 2 นะคะ แล้วอะไรตัวสุดท้ายอยากจะรู้ว่าเราทำวิธีอะไรให้ดูที่อะไรคะ เจอคำว่าอะไรเอ่ยในโจทย์นี้ นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้ เจอคำว่าอะไรคะ ทั้งหมดนะคะ ครูบอกแล้วคีย์สำคัญ เจอคำว่ารวม เจอคำว่าทั้งหมด หรือสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้มีค่ามาก เพราะฉะนั้นถ้าเจอคำว่าทั้งหมด แสดงว่าทำวิธีอะไรแน่นอน วิธีบวกนะคะ ก้อนนี้จะเป็นก้อนที่3นะคะ ทีนี้เราได้แล้ว 3 ก้อนนะคะ มาดู เราจะเขียนเป็นวิธีทำเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ไง ก็คือครูบอกแล้วว่าประโยคสัญลักษณ์คือเอาจำนวนบวกจำนวนเท่ากับที่ไม่ทราบค่า แล้วก็เขียนออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ ดูนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มวิธีทำ วิษณุมีเงินฝากในธนาคาร 3,241 บาท เราก็เอาก้อนที่1เนี่ยมาเขียน เห็นไหมคะ ยกก้อนที่1ขึ้นมาเลย มาเขียน เห็นยังเอ่ย ก้อนที่1นะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนตัวเลขกำกับเพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายมากง่ายขึ้นนะคะ ต้องเขียนหน่วยให้มันด้วย อย่าลืมหน่วย ต่อไป เขาฝากเพิ่มอีก 4,325 บาทนะคะ เมื่อกี้นี้โจทย์เจอคำว่าทั้งหมดทำวิธีอะไรคะ วิธีบวกนะคะ ต่อไปมาดูอันที่3 ก็คือเราต้องเอาก้อนที่3มา ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้ ใช่ไหมคะ นะ มาดู เจอคำว่าทั้งหมดทำวิธีบวก ทีนี้เรามาบวกทีละหลักนะคะ นักเรียนรู้แล้วว่ามีหลักอะไรบ้าง หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพันนะคะ มีทั้งหมด4หลักด้วยกัน มาดูการบวกเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อน หลักแรกนะคะ ไล่ไปเราจะไล่ทางด้านซ้ายมือ ขวามือ โทษนะคะ ขวามือไปซ้ายมือ มาบวกที่เลขนี้ก่อน 1 บวก 5 ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 6 นะคะ ต่อไปมาบวกหลัก 10 นะคะ 4 บวก 2 เท่ากับ 6 นะคะ ต่อไปบวกหลักร้อย 2 บวก 3 เท่ากับ 5 สุดท้ายหลักพัน 3 บวก 4 เท่ากับ 7 นะคะ ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ไอ้จำนวนที่ไม่ทราบค่าที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมของเราคือ 7,566 บาท เราก็มาเขียนตอบ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ครูจะเริ่มจากช้าๆก่อน นะคะ เดี๋ยวตัวอย่างต่อไปครูจะเริ่ม ความเร็วเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจบกันที่การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกแบบไม่มีตัวทดก่อนค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน